เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉัน ดรประภาดาเชื้อสาวถี ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดมุกดาหาร และประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล การศึกษาเอกชนคัพ ครั้งที่สอง ในนามประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลโรงเรียนเอกชน จังหวัดมุกดาหาร ตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ชมรมโรงเรียนเอกชนจังหวัดมุกดาหาร ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลโรงเรียนเอกชนทุกๆปี ดำเนินการจัดการแข่งขัน โรงเรียนเอกชนคัพ ครั้งที่สอง ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนเอกชนทั้งหมด สิบสอง โรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สอง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สาม เพื่อนักเรียนเห็นคุณค่าและสนใจในกิจกรรมกีฬา สี่ เพื่อให้ทุกคนรู้จักสร้างความสมัครสมานสามัคคี มีวินัยในหมู่คณะ การแข่งขันฟุตบอลแบ่งเป็นสองระดับคือ ระดับอนุบาล มีโรงเรียนส่งเข้าแข่งขันจำนวน แปด ทีม โดยแบ่งเป็นสองสาย คือสาย A และสาย B ระดับประถมศึกษา มีโรงเรียนส่งเข้าแข่งขันจำนวน แปด ทีม โดยแบ่งเป็นสองสาย คือสาย A และสาย B รวมทีมนักกีฬาเข้าแข่งขันวันนี้ สิบหก ทีม บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ให้โอวาทและเปิดการแข่งขันกีฬา การศึกษาเอกชนคัพ ครั้งที่สอง เพื่อเป็นสิริมงคลและให้กำลังใจกับนักกีฬา พร้อมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องขอกราบเรียนเชิญ
ชนะศักดิ์ทันทิมา ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองสโมสร ท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร การโรงเรียนเอกชนของจังหวัดมุกดาหารทุกโรงเรียน และก็ที่สำคัญ เรียนท่านผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ และก็นักกีฬาของเกียรติ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ดรประภาดา และคณะผู้จัดการแข่งขัน รวมทั้งศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารได้กรุณาให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณและก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งมิติอย่างที่พวกเราทราบดีนะครับ ว่าการเรียนรู้นั้นทั้งในมิติที่เรียนรู้เชิงทฤษฎีเชิงวิชาการที่อยู่ในห้องเรียน การเรียนรู้ในมิติของการส่งเสริมพัฒนาจากการแข่งขัน การศึกษาเอกชนครับในครั้งที่สองนี้ผมเชื่อมั่นว่าพวกเรา ได้ร่วมกันออกแบบเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เห็นนักกีฬาฟุตบอลระดับประถมศึกษานี่คือต้นกล้าที่สำคัญยิ่ง ของ โรงเรียนของพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ของสังคมประเทศชาติในอนาคต กีฬาเป็นส่วนที่สำคัญยิ่งที่เสริมสร้าง ให้เกิดความแข็งแกร่งพวกเรานั้น เป็นเด็กดีในอนาคตและก็สิ่งสำคัญยิ่งวันนี้ภาพที่เห็นคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ได้พาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรม คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจความเชื่อใจและก็ไว้วางใจว่าโรงเรียนที่บุตรหลานไปเรียนอยู่นั้นได้ส่งเสริมสนับสนุน บุตรหลานของตนเองในทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มิติที่ใช้กีฬาเป็นสื่อในการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี เกิดการรวมทีมเกิดการร่วมแรงร่วมใจคิดออกแบบ ส่วนผลการแข่งขันย่อมมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ วันนี้เป็นผู้ชนะ ก็เพราะว่าพวกเรามีระบบการจัดการทีมมีระบบการบริหารจัดการอย่างดียิ่งผู้เล่นเล่นได้ตามที่เราออกแบบ ส่วนทีมที่ได้รองลงไปก็เป็นข้อมูลที่จะต้องพัฒนาและก็สืบสาน ผมขออนุญาตต้อง บอกว่าปีหน้า น่าจะต้องมีอีกครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า และก็ปีหน้าถ้าจะกรุณาผมขออนุญาตมัดจำท่านประธานและฝ่ายจัดการแข่งขันขออนุญาตมาเปิดงานแบบนี้อีกครับและก็เป็นไปได้เสริมทีมฟุตบอลหญิงมาให้ผมสักประเภทหน่อย นะครับเสริมทีมฟุตบอลหญิงมาให้สักประเภทสักรุ่นหน่อยอาจจะไม่รุ่นแบบชายทั้งหมดเพราะว่านักฟุตบอลหญิงตอนนี้เก่งมากนะครับเก่งมากผมเล่ากับประธานเมื่อสักครู่นี้ว่าคนเก่งเพราะในกีฬาในทุกประเภทพวกเราจะคุ้นชินและคุ้นเคยคำคำหนึ่งคือคำว่ารู้แพ้รู้ชนะบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอ ให้การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามเป้าหมายและส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกมิติให้กับพวกเราในทุกๆส่วนขอเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลการศึกษาเอกชนครับครั้งที่สองณบัดนี้ครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านดร ทิติประสานสอนนะครับ รองเลขา สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เอาเอามาตรงนี้เลยมาตรงกลางเลยเด้อ นะครับ
นั่งได้นั่งได้
At least meron both sides.